สวัสดีค่ะ ส่องกระแสค่ะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ สู่ส่องกระแสนะคะสำหรับส่องกระแสในวันนี้นะคะ เป็นเรื่องราวที่ เศร้านิดนึงนะคะ เป็นดราม่าแบบเศร้าๆนั่นเองนะคะ เรื่องราววันนี้นะคะจะเป็นดราม่าข่าวสุดเศร้านั่นเองนะคะ ทุกๆท่านอาจจะเคย ได้ยินได้ฟังมาแล้วนะคะ วันนี้ส่องกระแสนำประเด็นนะคะ ข่าวนี้ข่าวสุดเศร้านี้มานั่นเองนะคะ เป็นเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ ที่ได้ดื่มเหล้านะคะ เมาและขาดสตินั่นเองนะคะ หลังจากนั้นเธอก็ได้ถูกลุงอายุ หกสิบ กว่าปีนะคะ พาตัวไปนั่นเองนะคะ แต่สุดท้ายนะคะ เมื่อเธอจำความได้นะคะ กลับไปแค้นนะคะ คุณป้าร้านข้าวนั่นเองนะคะ บอกว่าทำไมถึงไม่ช่วยดูแลเธอ และในที่สุดเธอก็เลยตัดสินใจนะคะ เข้าไปจ้วง จ้วง จ้วงนะคะ จนคุณป้า เสียชีวิตลงนั่นเองนะคะ กลายเป็นไวรัลนะคะ เป็นกระแสนะคะ ที่ทำให้ชาวเน็ตนะคะ เกิดอาการโมโหนะคะ แล้วก็ทัวร์ลงเป็นอย่างมากเลยนะคะ ว่าเธอไปทำเช่นนี้กับคุณป้าได้อย่างไรนะคะ ซึ่งเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนะคะ วันนี้ส่องกระแสนะคะ ก็ได้เรียบเรียงมาให้ทุกๆท่านนะคะ ชมจบในคลิปนี้เลยนั่นเองนะคะ ก็ไปชมกันได้เลยนะคะ ค่ะก็ย้อนไปนะคะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ สิงหาคมนะคะ ที่ผ่านมานะคะ ก็มีข่าวออกมานะคะ ว่าป้ามีนานะคะ เจ้าของร้านอาหารนะคะ ที่จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ อายุของเธอก็ประมาณ หกสิบสอง ปีนั่นเองนะคะ เธอนะคะถูกผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ เข้าไป ทำการจ้วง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 นะคะ เป็นประมาณ สิบ กว่าแผลนั่นเองนะคะ ซึ่งเหตุการณ์ทั้งหมดนะคะ เกิดขึ้นในร้านของคุณป้ามีนาด้วยนะคะ ซึ่งทางตำรวจนะคะ ได้รับแจ้งก็เลยนะคะ รีบรุดเข้าไปตรวจสอบนะคะ ที่ร้านของป้ามีนานั่นเองนะคะ ซึ่งพอตำรวจเข้าไปถึงนะคะ ในร้าน ก็พบนะคะว่ามีรอยเลือดนะคะ นอกจากนั้นยังพบว่าบนโต๊ะนะคะ มีเบียร์อยู่ตั้งอยู่นะคะ ประมาณ สอง ขวดนะคะ แล้วก็กินไปแล้วนะคะ ประมาณครึ่งขวดนั่นเองนะคะ พอตำรวจนะคะ ได้มีการสอบถามพยานนะคะ ก็ทราบแต่เพียงว่านะคะ มีผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ เข้ามาสั่งเบียร์ ดื่มกินนะคะ หลังจากนั้นก็มีการถกเถียงปัญหากันนะคะ กับป้ามีนานั่นเองนะคะ จนสุดท้ายเธอก็ได้ตัดสินใจนะคะนำสิ่งที่ติดตัวมานะคะ เตรียมตัวมาของเธอนะคะ จ้วงจ้วงจ้วง แล้วก็ลงมือไปกับป้ามีนานั่นเองนะคะ จากนั้นนะคะก็ได้นำตัวของคุณป้ามีนานะคะไปส่งที่โรงพยาบาลนั่นเองนะคะแต่ว่าเนื่องจากว่าแผลบาดแผลมันฉกรรจ์มากๆเลยนะคะก็เลยไม่ทันการนะคะทำให้คุณป้ามีนานะคะเสียชีวิตลงไปในที่สุดนั่นเองนะคะ นี้ในการชันสูตรศพนะคะก็ได้พบบาดแผลนะคะร่องรอยของบาดแผลเนี่ยมีเยอะมากๆเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นที่อกนะคะมีที่แขนด้วยนะคะแล้วก็มีที่คอนะคะหลากหลายแผลเลยนะคะนับรวมกันไปแล้วก็ประมาณสิบกว่าแผลเลยนะคะแถมแผลต่างๆที่โดนนะคะก็จะเป็นแผลที่ฉกรรจ์มากๆเลยนะคะ ซึ่งเป็นแผลฉกรรจ์อยู่ทุกๆจุดเลยนั่นเองนะคะเลยเป็นสาเหตุนะคะที่ทำให้คุณป้ามีนาเสียชีวิตนั่นเองนะคะ ทีนี้นะคะทางผู้ก่อเหตุนะคะเมื่อได้ทำการก่อเหตุกับคุณป้ามีนาเสร็จนะคะก็ได้มีการหลบหนีไปนะคะโดยการขับขี่มอเตอร์ไซค์นะคะหนีออกไปนั่นเองนะคะแต่ถ้าว่ายังโชคดีนะคะที่ภายในร้านมีกล้องวงจรปิดพอดีนะคะ ตำรวจก็เลยตรวจสอบในกล้องวงจรปิดนะคะก็เลยตามตัวได้ทันนะคะ ก็ไปตามตัวได้เลยถึงที่บ้านนั่นเองนะคะจึงทำให้ทราบว่า คนที่ลงมือนะคะเป็นผู้หญิงนะคะอายุประมาณสามสิบสองปีนะคะ จากนั้นตำรวจนะคะก็ได้มีการสอบถามนะคะถึงแรงจูงใจในการทำคดีนี้นะคะว่าเกิดจากสาเหตุอะไรทำไมกระทำการแบบนี้นะคะแต่สาวเจ้าท่านนี้นะคะก็ยังไม่ยอมพูดอะไรนะคะพูดเพียงประโยคที่ว่า หนูยังไม่ได้นอนนะคะหนูยังไม่อยากพูดอะไรค่ะหนูง่วงค่ะเนี่ยค่ะพูดประมาณนี้นั่นเองนะคะ ซึ่งก็กลายเป็นประเด็นนะคะให้คนถกเถียงกันไปใหญ่นะคะ ว่าทะเลาะอะไรกันเหรอคะทำไมรุนแรงถึงบานปลาย จนขนาดกลายมาเป็นคดีแบบนี้ได้นั่นเองนะคะซึ่งในวันต่อมานะคะในวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนั่นเองนะคะก็มีแหล่งข่าวมีข้อมูลเพิ่มเติมออกมานะคะว่ามีลูกจ้างของร้านป้ามีนานะคะคนที่เป็นลูกจ้างนะคะ คนนี้นะคะคือลูกจ้างของร้านของป้ามีนานะคะคนนี้ได้ออกมาเล่านะคะว่ารู้จักทั้งสองคนเลยนะคะรู้จักทั้งคุณป้ามีนารู้จักทั้งผู้หญิงคนนี้ด้วยนะคะผู้หญิงคนที่ก่อเหตุนั่นเองนะคะลูกจ้างเธอก็ออกมาเล่าให้ฟังนะคะว่าจากที่ได้ยินมานะคะ ประมาณว่านะคะก่อนหน้าวันเกิดเหตุสองวันนะคะก็ที่สิบแปดสิงหาคมนั่นเองนะคะผู้หญิงคนนี้นะคะมานั่งดื่มนะคะที่ร้านป้ามีนานะคะโดยมี ปัญหาชีวิตส่วนตัวนั่นเองนะคะแล้วก็มีอาการเมานั่นเองนะคะแล้วก็ช่วงที่จะปิดร้านนี่นะคะ เธอก็เมามากนะคะ เมาโดยไม่ได้สติเลยนั่นเองนะคะ ป้ามีนาก็เลยพยายามนะคะ จะให้เธอนะคะไปนอนที่ห้องของลูกชายนะคะ ซึ่งห้องของลูกชายของป้ามีนาตอนนี้ว่างอยู่นะคะ เนื่องจากว่าลูกชายของป้ามีนาเนี่ยเป็น ทหารนะคะ ตอนนี้ก็ทำงานอยู่ที่ชายแดนอยู่นั่นเองนะคะ ไม่ได้อยู่ที่บ้านนะคะ ห้องก็เลยว่างนะคะ ก็เลยแนะนำให้ หญิงเจ้าคนนี้นะคะ เข้าไปนอนในห้องนั่นเองนะคะ แต่สาวเจ้าก็ไม่ยอมนะคะ ไม่ยอมไปนอนในห้องนั่นเองนะคะ ปฏิเสธป้ามีนานั่นเองนะคะ นอกจากนั้นนะคะ ลูกจ้างก็ยังบอกด้วยนะคะ ว่าป้ามีนาเนี่ย บอกว่านะคะ ถ้าไม่ไปนอนในห้องลูกชายของป้ามีนานะคะ ก็นอนตรงนี้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวยุงกัดก็รู้สึกตัวเองนั่นเองนะคะ แต่ว่า ผ่านไปสักพักนะคะ มีผู้ชายคนหนึ่งนะคะ กลับอาสานะคะ ที่จะพา สาวเจ้าคนนี้นะคะ ไปส่งที่บ้านค่ะ จากนั้นสาวเจ้านะคะ คนที่ก่อเหตุคนนี้นะคะ ก็ขึ้นรถไปกับเขานั่นเองนะคะ และพอเช้าวันต่อมานั่นเองนะคะ ทางผู้ชายคนนี้นะคะขับมอเตอร์ไซค์นะคะ มาส่งเธอนะคะ ที่ร้านของคุณป้ามีนาอีกครั้งนะคะ เพื่อที่เธอจะได้นำมอเตอร์ไซค์ที่จอดไว้นะคะ ขับกลับไปได้นั่นเองนะคะ หลังจากนั้นนะคะ สาวเจ้าคนนี้นะคะ ผู้หญิงคนนี้นะคะ เลยประมาณว่าโกรธแค้นป้ามีนานะคะ ที่ไม่ยอมปกป้องนะคะ แล้วก็ดูแลสาวเจ้าคนนี้นะคะ ทั้งที่คุณป้ามีนาก็รู้ดีนะคะ ว่าเธอนะคะเป็นลูกสาวของคนที่คุณป้ามีนารู้จัก และคุ้นเคยกับคุณป้ามีนานั่นเองนะคะ แต่ว่ากลับปล่อยให้ไปกับใครที่ไหนไม่รู้จนเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นนะคะ กับผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ ซึ่งหลังจากที่เธอคนนี้นะคะ ได้เก็บความ อัดอั้นนะคะ แล้วก็ตันใจนะคะ คิดไปคิดมานะคะ วนไปวนมาอยู่ประมาณสักสองวันได้นั่นเองนะคะ และในวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมนะคะ เธอก็เลยกลับมาที่ร้านของคุณป้ามีนาอีกหนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็ได้ทำการนะคะ สั่งเบียร์นะคะ ประมาณสักสองขวดนั่นเองนะคะ มานั่งกินนะคะ พร้อมกับสั่งข้าวต้มมาหนึ่งชามนั่นเองนะคะ แล้วก็กินเบียร์เข้าไปนะคะ ย้อมอกย้อมใจนะคะ ประมาณนั้นนะคะ ประมาณสักหนึ่งขวดได้นั่นเองนะคะ หลังจากที่สาวเจ้านะคะ เธอคนนี้นะคะ ดื่มไปแล้วก็ย้อมอกย้อมใจไปได้แล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เธอก็ได้ออกมาเปิดประเด็นนะคะ ถามคุณป้ามีนาเลยนะคะ ว่าคุณป้าคะ ทำไมคุณป้านะคะ ปล่อยให้หนูนะคะ ไปกับผู้ชายแบบนั้นได้อย่างไรกันนะคะ รู้ไหมคะ ว่าเขาทำอะไรกับหนูบ้างนะคะ หลังจากนั้นนะคะคุยกันไปสักพักหนึ่งนะคะแล้วก็มีการถกเถียงกันไปและก็ถกเถียงกันมานะคะเธอก็เลยนำสิ่งที่เธอติดตัวมานั่นเองนะคะถือออกมาเลยนะคะแล้วก็ทำการนะคะลงมือกับคุณป้ามีนานั่นเองนะคะจนกระทั่งคุณป้ามีนาเสียชีวิตนั่นเองนะคะทีนี้นะคะมันจะมีคำบอกเล่านะคะของชาวบ้านคนหนึ่งนะคะ ซึ่งตรงกับข้อมูลในกล้องวงจรปิดพอดีนะคะในวันที่ สิบแปด สิงหาคมที่ผ่านมานะคะที่สาวเจ้านะคะมากินที่ร้านป้าพอดีนะคะจนถึงประมาณห้าทุ่มนะคะก็มีผู้ชายคนหนึ่งนะคะใส่เสื้อนะคะสีเหลืองนั่นเองนะคะ ประคองเธอนะคะออกไปจากร้านนั่นเองนะคะแล้วก็นำเธอนะคะซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์นะคะแล้วก็ขับออกไปเลยนั่นเองนะคะซึ่งสภาพของผู้หญิงคนนั้นตอนนี้นะคะตอนนั้นนะคะรู้สึกว่าจะมีอาการมึนเมามากๆเลยนะคะแล้วก็ไม่ได้สตินะคะน่าจะขาดสติไปเลยนั่นเองนะคะซึ่งพอไล่ดูกล้องแล้วนะคะ ไล่ดูกล้องวงจรปิดออกไปแล้วนะคะก็ทำให้ทราบว่านะคะผู้ชายที่ขับพาเธอออกไปนั้นนะคะไม่ได้ขับพาเธอนะคะไปในเส้นทางที่เป็นที่กลับบ้านของเธอนั่นเองนะคะซึ่งตรงนี้ก็เป็นคำบอกเล่าของพยานนะคะในพื้นที่เท่านั้นนั่นเองนะคะและต่อมานะคะทางด้านตำรวจก็ได้พยายามสอบถามข้อมูลถึงเหตุและแรงจูงใจของผู้กระทำผิดอีกครั้งหนึ่งนะคะว่ามันเนื่องจากอะไรนะคะ ทีนี้ทางด้านของลูกชายของคุณป้ามีนานะคะก็อยู่ที่ชายแดนนั่นเองนะคะพอทราบเรื่องราวของคุณป้ามีนาที่เสียชีวิตนะคะก็รู้สึกตกใจช็อกนะคะเป็นอย่างมากนะคะว่า แม่จากไปกระทันหันแบบนี้นะคะก็รู้สึกเสียใจเป็นอย่างยิ่งนะคะที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้กับคุณแม่นั่นเองนะคะ ทางลูกชายก็เลยรีบกลับมาที่งานศพของคุณแม่นั่นเองนะคะนอกจากนั้นนะคะลูกชายก็ยังได้มีการโพสต์ใน เฟซบุ๊ก นั่นเองนะคะ ซึ่งข้อความของการโพสต์ก็ประมาณว่านะคะสิ่งที่คุณแม่สั่งสอน สิ่งที่คุณแม่บอกผม ผมจะไม่เคยลืมมันเลย ถึงแม้ยังไม่ได้บวชทดแทนพระคุณของคุณแม่เลยทำไมถึงรีบไปจัง แม่เป็นแม่ที่ดีเสมอมาไม่เคยตีผมเลยสักครั้งหนึ่ง ถ้าชาติหน้ามีจริงขอให้แม่เป็นแม่ของผมทุกชาติไปนะครับ ผมขอให้คุณแม่ไปสู่สุคตินะครับ นี่ก็เป็นโพสต์จากลูกชายนะคะโพสต์ใน เฟซบุ๊ก นั่นเองนะคะฟังแล้วรู้สึกค่อนข้างจะสะเทือนใจเหมือนกันนะคะน่าสงสารคุณป้ามีนานะคะก็ขอให้ดวงวิญญาณของคุณป้ามีนานะคะไปสู่สุคตินั่นเองนะคะตามที่ลูกชายได้บอกไว้ใน เฟซบุ๊ก ด้วยนะคะ นี้หลังจากงานศพผ่านไปแล้วนะคะ เสร็จสิ้นไปแล้วนะคะ ก็ได้มีคำสารภาพนะคะ จากผู้หญิงคนนี้นะคะ สาวเจ้าที่ก่อเหตุนั่นเองนะคะ ที่ลงมือทำกับคุณป้ามีนานะคะ ก็ได้ออกมาสารภาพแล้วนะคะ โดยเธอบอกว่านะคะ เธอเป็นลูกค้าประจำของทางร้านของคุณป้ามีนานั่นเองนะคะ ซึ่งในวันที่ สิบแปด สิงหาคมเนี่ยที่ผ่านมานะคะ ได้มีการนั่งดื่มจนเกิดอาการเมาไม้นะคะ เนื่องจากว่ามีเรื่องทุกข์ในใจนั่นเองนะคะ ส่วนสาเหตุที่ลงมือทำกับคุณป้านะคะ เพราะว่าช่วงนั้นนะคะ เกิดอาการโมโหนั่นเองนะคะ ที่ปล่อยให้เธอไปกับผู้ชายคนอื่นนะคะ ซึ่งถ้าเธอถูกทำไม่ดีไม่ร้ายเนี่ยขึ้นมาจะทำอย่างไรนั่นเองนะคะ จึงเป็นสาเหตุให้เธอลงมือทำนะคะ กับคุณป้ามีนานั่นเองนะคะ เธอก็ได้ออกมาสารภาพนะคะ ทีนี้นะคะตำรวจนะคะยังได้ ไปสอบถามนะคะ เดินทางไปเจอนะคะกับผู้ชายอายุ หกสิบเจ็ด ปีนะคะ ที่ได้พาสาวเจ้าคนนี้ไปนะคะ ซึ่งตอนนั้นนะคะ ผู้หญิงคนนี้ก็ได้เมามาแล้วก็ไม่ได้สติเลยนั่นเองนะคะ ทีนี้ทางผู้ชายคนนี้ก็ไม่ได้รู้จักบ้านของเธอนะคะ ว่าจะต้องไปส่งอย่างไรนะคะ เขาเลยตัดสินใจนะคะ พาไปนอนที่บ้านของเขานั่นเองนะคะ พาไปนอนที่บ้านของตัวเองนั่นเองนะคะ ซึ่งผู้หญิงคนนี้นะคะ ก็เต็มใจนะคะ ที่จะมากับเขาเองนะคะ ไม่ได้มีการขัดขืนแต่อย่างใดนะคะ และนอกจากนั้นนะคะ เขาก็ยังยืนยันนะคะ ว่าเขานะคะไม่ได้ล่วงละเมิดใดๆค่ะ แต่ว่าพอมาถึงบ้านนะคะ ก็ได้มีการเตรียม พวกผ้าห่มนะคะ เตรียมพัดลมนะคะ ให้สาวเจ้านะคะ นอนนั่นเองนะ ประมาณตีสามตีสี่นะคะ ก็รู้สึกตัวขึ้นมานะคะ แล้วก็ถามผู้ชายคนนี้นะคะ ว่าอยู่ที่ไหน ตอนนี้อยู่ที่ไหน เขาก็เลยบอกว่าอยู่ที่บ้านของเขานั่นเองนะคะ ซึ่งตอนนั้นเขาและเธอก็ได้มีการ จุดจุดจุดกันด้วยนั่นเองนะคะ ซึ่งหลังจากที่เขาและเธอจุดจุดจุดกันแล้วนะคะ สาวเจ้าผู้หญิงคนนี้นะคะ ก็ได้ขอเงินจากเขานะคะจำนวน หนึ่งพัน บาทนั่นเองนะคะ แลกกับการไม่เอาเรื่องนะคะ จากนั้นเขาก็ให้เงินเธอไปนะคะ และหลังจากนั้นก็นำเธอนะคะ มาส่งที่ร้านป้ามีนานั่นเองนะคะ เพื่อที่เธอจะได้นำมอเตอร์ไซค์นะคะ ที่จอดทิ้งไว้ที่ร้านเมื่อคืนนะคะ กลับไปนั่นเองนะคะทีนี้นะคะ นอกจากนั้นนะคะ ก็ยังมีพยานอีกหนึ่งคนนะคะ มาให้ข้อมูลเพิ่มเติมอีกนะคะ ให้ข้อมูลว่านะคะ ในวันนั้นนะคะ เห็นผู้หญิงคนนี้นะคะ ดื่มจนเมามากๆเลยนะคะ และพอถามว่าบ้านอยู่ที่ไหนชื่ออะไรนะคะ ผู้หญิงคนนี้ก็ไม่ยอมตอบใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ เขาก็บอกให้กลับบ้านไปเถอะ แต่ว่าผู้หญิงคนนี้นะคะ ก็ไม่ยอมกลับนะคะป้ามีนาก็เลยมาบอกว่าให้ไปนอนห้องลูกชายก็ได้ เพราะว่าลูกชายตอนนี้ไม่อยู่ไปชายแดนนะคะ เนื่องจากว่าเขาเป็นทหารอยู่นะคะ ยังไงสาวเจ้าผู้หญิงคนนี้ก็ไม่ยอมไปนอนนะคะ จนกระทั่งนะคะนอนเมาจนหมดสตินะคะ ก็เลย ไปเดินไปข้างหน้านะคะไปเรียกผู้ชายนะคะ ที่อยู่แถวนั้นนะคะก็คือ คุณลุงคนนี้นั่นเองนะคะมาพาไปส่งบ้านทีนะคะและหลังจากนั้นเขาก็กลับนะคะแต่ก่อนกลับเนี่ยเขายังได้ยินเสียงป้ามีนาอยู่นะคะว่าบอกกับผู้ชายคนนั้นอีกทีนึงนะคะว่าอย่าทำอะไรน้องเขานะบอกเป็นสิบสิบครั้งเลยนะคะจนท้ายที่สุดนะคะผู้ชายคนนั้นก็ได้มาทราบทีหลังนะคะว่าป้ามีนาโดนผู้หญิงคนนี้ลงมือกระทำเช่นนั้นนั่นเองนะคะคนที่ให้ ข้อมูลอีกหนึ่งท่านนะคะเป็นพยานอีกหนึ่งท่านนั่นเองนะคะ ทีนี้ล่าสุดนะคะก็ยังมีข่าวออกมาอีกระลอกหนึ่งเช่นเดียวกันนะคะก็คือประเด็นที่ชายเสื้อสีเหลืองนะคะออกมาเล่าว่านะคะป้ามีนาบอกว่าให้พาผู้หญิงคนนี้ไปนอนที่บ้านฝ่ายชายนะคะ ซึ่งลูกชายของคุณป้ามีนานะคะก็ได้ออกมาป้องคุณแม่นะคะเนื่องจากว่ามันเป็นการใส่ร้ายคุณป้ามีนามากๆนะคะเพราะว่าลูกชายนะคะเชื่อว่านะคะคุณแม่น่าจะ ให้ผู้หญิงคนนี้นะคะนอนที่บ้านก็คือในห้องของตัวเองนั่นเองนะคะเพราะตัวเองไม่อยู่นะคะไปเป็นทหารที่ชายแดนนั่นเองนะคะ ซึ่งพอเรื่องนี้เกิดขึ้นมาแบบนี้นะคะก็เลยเป็นไวรัลเป็นกระแสโด่งดังนะคะ และก็ทำให้ชาวเน็ตนะคะถึงถึงขั้นรู้สึกโมโหมากๆเลยนะคะกับเหตุการณ์นี้นะคะก็เลยมีการแชร์กันไปเยอะมากๆเลยนะคะซึ่งคอมเมนต์ก็ทะลักทลายถล่มนะคะโซเชียลไปหมดนะคะเป็นหมื่นๆนะคะ เม้นเลยนั่นเองนะคะความคิดเห็นของแต่ละคนนะคะก็แตกต่างกันไปนะคะ ซึ่งกระแสส่วนใหญ่ก็จะพูดถึงเรื่องที่ว่านะคะป้ามีนาเนี่ยน่าสงสารมากๆเลยนะคะ ซึ่งก็มีการถกเถียงกันนะคะต่างๆนานานะคะว่าป้าแกเนี่ยไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะคะผู้หญิงคนนั้นนะคะต่างหากนะคะที่เมาไม้แล้วก็ไม่ได้สตินั่นเองนะคะจนกระทั่งยอมไปกับใครก็ไม่รู้นะคะซึ่งคุณป้าก็ได้บอกนะคะว่าพยายามนะคะให้ไปนอนในบ้านแล้วนะคะแต่ว่าผู้หญิงคนนี้นะคะที่ก่อเหตุเขาก็ทำการปฏิเสธนะคะไม่ยอมไปนอนในห้องนั่นเองนะคะ ซึ่งคุณป้ามีนาก็ได้มาการทำการปกป้องผู้หญิงคนนี้แล้วนั่นเองนะคะแต่สาวเจ้าไม่ยอมนะคะจะนั่งอยู่ตรงโต๊ะอยู่ตรงนั้นอย่างเดียวนะคะซึ่งสาวเจ้าก็ไม่ยอมฟังคุณป้ามีนาเลยนั่นเองนะคะชาวเน็ตก็เลยแห่กันมาคอมเมนต์นะคะมาว่าทำไมนะคะยังมีหน้าไปโกรธคนอื่นอีกนะคะ ซึ่งความจริงแล้วนะคะก่อนที่จะไปโกรธคนอื่นนะคะก่อนที่จะไปโทษคนอื่นนะคะควรที่จะนึกก่อนนะคะว่าตัวเองได้ทำอะไรไว้นะคะก่อนที่บางครั้งนะคะเราจะไปโทษคนอื่นนะคะควรที่จะตรึกตรองควรนึกก่อนนะคะว่าเราได้ทำอะไรผิดพลาดหรือเปล่านะคะไม่ใช่ไปโยนความผิดให้คนอื่นนะคะหลังจากเกิดเรื่องนะคะเราจะต้องประเมินก่อนนะคะว่าเราทำผิดพลาดอะไรก่อนนะคะไม่ใช่ไปโยนความผิดให้กับคนอื่นเลยนั่นเองนะคะ นอกจากนั้นนะคะ หลายๆคนก็ยังสงสัยต่อเนื่องอีกนะคะ ว่าทำไมเมื่อสาวเจ้านะคะ ไม่ได้เต็มใจที่จะไปด้วยนะคะ เพราะว่าเกิดอาการเมาแล้วก็ไม่ได้สติจริงๆนะคะ ผู้ชายคนนั้นนะคะ คือคนที่ผิดต่างหากนะคะทำไม สาวเจ้าหรือว่าผู้หญิงคนนี้นะคะ ถึงไม่เอาเรื่องนะคะ ไม่ไปแจ้งความนะคะ ชาวเน็ตก็เลยสงสัยใน อันนี้เหมือนกันนะคะ ว่ามันเป็นประเด็นที่เกิดอะไรขึ้นนะคะทำไมเขาถึงไม่เอาความไม่เอาเรื่องนั่นเองนะคะ แต่กลับมากดคุณป้ามีนาแทนนั่นเองนะคะ แล้วก็ทำลงมือกับคุณป้ามีนานะคะ ชาวเน็ตก็แห่กันสงสัยมากมายเลยทีเดียวนั่นเองนะคะ นอกจากนั้นนะคะ บางคอมเมนต์นะคะยัง เห็นใจนะคะ สงสารนะคะ ลูกของคุณป้ามากๆเลยนะคะ ซึ่งลูกของคุณป้านะคะ ตอนนี้ก็ทำงานนะคะ เป็นทหารชายแดนนะคะ ต้องเสี่ยงภัยเสี่ยงชีวิตนะคะ อยู่หน้าชายแดนนั่นเองนะคะ แต่กลับมาเจอเหตุการณ์แบบนี้นะคะ คุณแม่โดนทำร้าย แบบนี้นะคะ ก็อยากให้คนที่กระทำนะคะ ได้รับกรรมนะคะ ได้รับการลงโทษนะคะ แบบสะสมนั่นเองนะคะ ทุกๆท่านค่ะ ฟังมาถึงตอนนี้แล้วรู้สึกเป็นอย่างไรนะคะ กับคดี สุดสะเทือนใจมีทั้งดราม่าในวันนี้นะคะ เป็นดราม่าที่ค่อนข้างเศร้าแล้วก็สะเทือนใจนะคะ ก็หวังว่าจะเป็นบทเรียนที่สำคัญในการทำอะไรนะคะ อย่าลืมคิดแล้วก็ตรึกตรองก่อนนั่นเองนะคะ ว่าความผิด ที่ทั้งหมดนะคะ เกิดขึ้นจากตัวเราหรือว่าเกิดขึ้นจากอะไรกันแน่นะคะ ตรึกตรองให้ดีนะคะ ก่อนที่จะลงมือทำสิ่งใดๆนะคะ เพราะว่าเมื่อทำผิดพลาดแล้วนะคะ เหตุการณ์จะบานปลายและอาจจะเกิดเหตุการณ์ร้ายแรงแบบนี้ได้นั่นเองนะคะ วันนี้ก็เป็นไวรัลดังนะคะ จากกระแสที่โด่งดังนะคะ ที่ชาวเน็ตออกมาแสดงความโมโหนะคะ กับกรณีนี้นั่นเองนะคะ ว่าสาวแค้นนะคะ ลงมือกับป้าร้านข้าวนั่นเองนะคะ ก็ยังไงครั้งหน้านะคะ Lookhnon ก็จะนำกระแสดังไวรัลต่างๆนะคะ มาเล่ามาสรุปให้ฟังอีกนะคะ พร้อมกับมีคติเตือนใจให้เรานะคะ ก้าวไปข้างหน้าได้แบบอย่างมีสตินั่นเองนะคะสำหรับวันนี้ต้องไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ กับส่องกระแสในครั้งต่อไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ